ราคาหล่นหายจากป้ายแดงไปกว่า ห้าแสน กว่าบาทนะครับสำหรับ Mu X ตัว หนึ่งจุดเก้า Ultimate ตัวนี้นะครับได้เป็นตัวท็อปสุดของตารางนะครับคันนี้ฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย เท่านั้นเองนะครับมาพร้อมกับสีขาวนะเลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับมาพร้อมกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะใครกำลังสนใจนะครับกำลังหารถเจ็ดที่นั่งไปใช้งานนะครับแล้วก็ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองนะครับโอ้โหสวยงามนะสำหรับตัวนี้ภายในนะครับผมสวยงามภายนอกก็สวยเช่นกันใครกำลังหาสเปคนี้ไปใช้งานนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับไม่เปลืองน้ำมันอย่างแน่นอนแล้วก็ฟรีดาวน์ผ่อนสบายดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสองเก้า ในตอนนี้นะครับสำหรับรถปีใหม่ๆนะมากกว่าปี สิบเก้า นะครับและสวยแน่นอนคุ้มแน่นอนนะครับสนใจนะดูคลิปนี้ให้จบนะครับถ้าชอบถ้าใช่ถ้าถูกใจก็สามารถจองเข้ามาได้เลยนะครับผมอ่ะไม่รอช้าเดี๋ยวพาไปชมคลิปเต็มคันนี้ได้เลยครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับ โอทีเด็ดรถครอบครัวมือสองในวันนี้นะครับผมพบกับผมเซลโอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับวันนี้พามาชมนะสำหรับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับผมของแบรนด์ Isuzu นะครับตัวนี้ได้เป็น Isuzu Mux นะ หนึ่งจุดเก้า ตัว Ultimate ตัวท็อปสุดของตารางนะครับในเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับตัวนี้มาพร้อมกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคันนี้เลขไมล์ใช้งานถือว่าน้อยนะครับผมรถประมาณ สี่ ปีกว่าๆนะครับใช้งานมา หนึ่งแสนหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับจากสภาพด้านนอกด้านในนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพาจัดเต็มพาเจาะลึกนะครับผมในทุกโครงสร้างของตัวรถคันนี้เลยส่วนคันนี้นะครับออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณล้านสี่กลางๆปลายๆนะครับแต่คันนี้หายไปจากป้ายแดงแล้วนะครับกว่า ห้าแสน กว่าบาทเลยเหลือแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับจากทางเพชรยนต์ที่เราขายมาคันนี้นะครับจอดอยู่ที่เพชรยนต์นะครับสาขาเสรีไทย หกสิบแปด แห่งนี้นะครับใครสนใจดูคลิปนี้จบแล้วสนใจอยากได้คันนี้นะครับอยากมาดูรถตัวจริงเรียนเชิญได้เลยที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย หกสิบแปด แห่งนี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มมากนะคันนี้ฟรีดาวน์นะครับรวมเบ็ดเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสองเก้า นะครับผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย เท่านั้นเองถือว่าเยอะอ่ะถือว่าไม่เยอะนะครับผมบอกเลยว่าเบามากนะรายได้ขอรายได้นะครับอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาท ขึ้นไปออกคนเดียวจบไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้เช่นกันนะผมเดี๋ยวมีไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านแล้วก็ใครสนใจสามารถโทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรด้านล่างนะได้เลยนะอ่ะก่อนไปชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะช่องนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เลยแจ้งเตือนไว้เลยนะครับเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอรถเข้าใหม่สวยๆแบบนี้อีกเช่นเคยนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยนะสำหรับเจ้าตัวคันนี้นะครับผมไฟหน้า ไฟหน้าตัวนี้นะครับได้เป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับไฟ Daytime Running ต่างๆมีมาให้ครบตัวนี้ตัดหมอกได้เป็นตัว แอล อี ดี นะ สวยงามนะครับ ตัวนี้เซ็นเซอร์กะระยะนะเซ็นเซอร์กันชนต่างๆมีมาให้รอบคันนะสำหรับตัวนี้กระจังด้านหน้านะครับได้เป็นโครเมียมแท้นะครับสวยงามนะเซ็นเซอร์มีรอบคันจริงๆนะพี่นี่ดู ตรงกระจังด้านหน้านะครับมีเซ็นเซอร์ให้สองจุดนะคันนี้ทะเบียนนะครับผมสองขอขอไข่กอไก่แปดหกหนึ่งศูนย์นะครับ ทะเบียนสวยนะทะเบียนสวยด้วยนะครับและก็รถสวยด้วยนะครับเหลี่ยมสันโคมนะหน้าฝากระโปรงต่างๆนะครับโครงสร้างของตัวรถคันนี้เดิมทั้งคัน สวยงามนะครับส่วนตัวนี้กระจกนะผมได้เป็นเดิมแท้ของศูนย์ นะของศูนย์เลยนะครับป้ายภาษีหน้ารถตัวนี้นะครับหมดประมาณนะช่วงกลางๆปีหกเก้านะครับเดือนพฤษภานะครับถือว่าโอเคเลยนะครับผมแล้วก็ตัวรถต่างๆนะครับโครงสร้างเดิมทั้งคันมาพร้อมกับล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับล้อแม็กอลลอยขอบยี่สิบมากับยางมิชลินพาร์มาซี่ทัวร์นะครับปีสองพันยี่สิบห้าทั้งสี่เส้นเลยถือว่าครบนะครับถือว่าครบนะใช้งานได้อีกยาวๆนะพี่ สวยงามนะครับนี่ภายในโครงสร้างนะครับซุ้มล้อด้านในตัวโช้คต่างๆหัวน็อตต่างๆไม่เคยขยับนะครับ สวยงามนะสำหรับคันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่ ราคาดีมากนะครับหายจากป้ายแดงไป ห้าแสน ครึ่งล้านเลยนะครับส่วนกระจกมองข้างตัวนี้นะครับได้เป็นในส่วนของมีไฟเลี้ยวมาให้ Blind Spot Monitor นะครับตัวนี้นะระบบแจ้งเตือนมุมอับด้านหลังด้านข้างนะครับแจ้งเตือนอยู่ตรงมุมนี้เลยสวยงามนะผมสำหรับตัวนี้กระจกก็เป็นของเดิมแท้ศูนย์ Isuzu นะครับ นี่ โครงสร้างเสา บีนะครับหัวน็อตต่างๆของเดิมโรงงานนะสำหรับตัวนี้แล้วก็ในส่วนของสปอตเม็ดอาร์นะครับด้านข้างตัวรถฝั่งนี้ไม่เคยโดนชนหนักแน่นอนนะรถคันนี้นะครับผ่านการตรวจเช็คสภาพรถแล้วสองร้อยสิบห้ารายการนะครับมีใบเซอร์ออกให้จากทางบริษัทชิคที่นำเข้าจากเยอรมันนะครับเป็นบริษัทตรวจรถนะชั้นนำเลยนะครับมีใบเซอร์ให้นะครับได้ห้าดาวด้วยนะมีใบเซอร์ให้แน่นอน นะครับส่วนภายในตัวนี้นะครับเดี๋ยวพาเจาะลึกอีกหนึ่งรอบนะครับตรงนี้ให้ดูคร่าวๆนะส่วนตัวนี้นะครับได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าดีไซน์เบาะ Coolmax เก็บความเย็นนะครับ เบาะหนังเลยนะโครงสร้างดีมากนะครับตัวนี้ติดฟิล์มลามิน่ามาให้แล้วนะรอบคันนะครับแล้วก็โครงสร้างนะครับสปอนเม็ดอาร์คด้านข้างของฝั่งประตู พี่ดูได้เลยนะให้ดูทุกโครงสร้างนะครับที่บ่งบอกได้ว่ารถคันนี้เดิมยังไงนะครับแล้วก็ไม่เคยผ่านการชนมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมพาชมทุกซอกเลย สวยมากนะสำหรับตัวนี้ใครกำลังหานะครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับที่นำกลับบ้านช่วงปีใหม่นะอยากได้รถสักคันกลับบ้านช่วงปีใหม่ มาดูคันนี้เลย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย นะผมคิดคำนวณทุกอย่างให้หมดแล้วนะครับโดยที่รวมกับดอกเบี้ยพิเศษเข้าไปนะ สองจุดสองเก้า เริ่มต้นนะครับผมตอนนี้ผ่อนได้มากสุดคือ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะครับแล้วก็นะตั้งแต่ สี่ ปีถึง เจ็ด ปีได้ดอกเบี้ยพิเศษใครเครดิตดีนะ ผมรวมให้หมดแล้วผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย เท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้เป็นเรทผ่อนที่ เจ็ด ปีนะที่ผมคิดให้นะครับสำหรับตัวนี้สวยมากนะครับ ผ่อนดีนะครับผมแล้วก็ตัวรถนะครับสวยดีแน่นอนนะครับไฟท้ายตัวนี้ก็ของเดิมโรงงานแท้ๆนะครับโลโก้ MU-X ตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์ด้านท้ายมีให้ สี่ จุดมีกล้องถอยมาให้ครบนะครับโลโก้ต่างๆไฟท้ายเหมือนเดิมนะสำหรับตัวนี้ฝาท้ายนะครับเปิดเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ สวยงาม นี่ สวยเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับโครงสร้างก็เดิมเช่นกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถต่างๆนะครับ นี่ หัวน็อตต่างๆของเดิมโรงงานนะครับไม่เคยมีขยับเลย นะแล้วก็ในส่วนของสปอนเม็ดอาร์คต่างๆก็ของเดิมโรงงานเช่นกันนะครับสภาพดีมากนะ นี่โอเคเลยนะครับผมในส่วนของตัวน็อตต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของฝาท้ายนะครับไม่เคยมีการโดนตัวน็อตไม่เคยมีการแกะเลยแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนี้นะครับที่นั่งหกกับเจ็ดตัวนี้นะครับดูแลง่ายมากแล้วก็ในส่วนของที่นั่งนะพับได้ง่ายแล้วก็เอามาใช้งานได้ง่ายนะคุณพี่มันจะมีในส่วนของตัวเชือกนะครับตรงนี้ ดึง นี่ ดึงปุ๊บแล้วมันจะล็อกเลย ใช้งานได้ง่ายมากนะพี่สำหรับตัวนี้ คือพับไปปุ๊บเก็บของได้แถวกลางต่างๆนะครับพี่พับไปเก็บของได้วางของได้จุใจนะครับแต่ตัวนี้พี่แค่ดึงนะดึงเวลามีครอบครัวนะคนเยอะๆนะครับหรือว่าพาเพื่อนพี่น้องต่างๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวนะผมไป ที่ไหนก็ได้พี่นะพับเบาะหรือว่านี่เบาะตรงนี้นะครับ พับได้ง่ายได้นะแล้วก็เก็บของต่างๆได้จุใจแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้อ่ะขออนุญาตปิดก่อนนะครับ เป็นระบบปิดแบบไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับสวยงามแน่นอนนะสำหรับตัวนี้ สวยมาก ขนาดผมรีวิวเองนะดูตัวรถจริงๆแล้วนะครับดูจากสภาพรถภายนอกภายในนะครับยังอยากได้เองเลยนะสภาพดีสุดๆนะครับ อ่ะขอดูนะฝั่งนี้หน่อย แชสซีนะครับผมโครงสร้างแชสซีตัวนี้ไม่เคยมีการตัดต่อนะครับโครงสร้างเดิมๆทั้งหมดนะล้อแม็กตัวนี้นะครับของเดิมมาพร้อมกับยางมิชลินทั้งสี่เส้นเลยยางอะไหล่ด้านล่างนะครับมีให้นะครับอ่ะเดี๋ยวพาชม ยางอะไหล่นี่ มีมาให้ครบนะครับช่วงล่างนะครับต่างๆไม่มีสนิมแน่นอนนะครับตัวนี้ไม่เคยโดนนะไม่เคยจมน้ำแน่นอนนะสำหรับตัวนี้น้ำสักนิดก็ไม่มียกเว้นน้ำที่ล้างรถทำความสะอาดแค่นั้นเอง คุ้มมากนะครับอ่ะแต่ต่อไปพามาดูด้านในกันเลยนะครับว่าด้านในมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทรถนิดหนึ่ง ปึ๊บโอเค ตัวนี้นะครับผมได้เป็นกุญแจแบบนี้นะ กุญแจ Smart Keyless นะครับผมตัวนี้ครบเลยนะครับตัวนี้กุญแจน่าจะมีกุญแจสำรองนะเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ สำหรับตัวนี้ภายในนะครับพวงมาลัยได้เป็น multifunction แล้วเรียบร้อยนะครับปุ่มปรับมัลติมีเดียอยู่ด้านซ้ายมือทางด้านขวามือนะครับเป็นตัว Adaptive Cruise Control นะครับผมตัวนี้ Paddle Shift ก็มีมาให้นะครับลูกเล่นต่างๆนะครับ มีมาให้ครบเลย ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับผมระบบแจ้งเตือนกันชน แจ้งเตือนมุมอับ Blind Spot Monitor ก็มีมาให้นะครับเลขไมล์ตัวนี้อยู่ หนึ่งแสนหนึ่งพัน กิโลแท้ๆเลยนะครับ คุ้มนะพี่สภาพตัวนี้นะครับรถสี่ปีกว่าๆใช้งานเฉลี่ยต่อปีนะประมาณไม่เกิน สามหมื่น กิโลนะครับ บอกเลยว่าครบแล้วก็น่าใช้งานสุดๆนะครับจอกลางตัวนี้เป็นจอระบบทัชสกรีนนะครับผมมีกล้องถอยต่างๆให้นะมีกล้องถอย มีเข็มทิศต่างๆครบเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆให้หมดนะครับขออนุญาตกดนิดหนึ่ง มันครบจริงๆนะพี่เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ต่างๆ Navigator ในตัวมีมาให้นะครับ ครบเลย นี่ พร้อมกับ ตัวกล้องนะครับผมบันทึกด้านหน้านะครับมีมาให้ตัวกระจกมองหลังตัวนี้นะครับเป็นปรับแสงนะ ปรับแสงได้อัตโนมัตินะครับ มาพร้อมกับ Air Auto เกียร์ Auto นะครับตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะแล้วก็ตัวปุ่มโหมดระบบป้องกันการลื่นไถลเวลาขึ้นทางชันมีมาให้ครบเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮก็มีมาให้ครบมาพร้อมกับเบาะนะครับดีไซน์เบาะหนังสีน้ำตาลตัวนี้ได้เป็นเบาะ Coolmax นะ นี่ถ้าพบตาม Isuzu D-Max ต่างๆนะครับถ้าเป็นรถกระบะจะเป็นตัวท็อปนะที่ได้ไปตัว หนึ่งจุดเก้า แซด พี อะไรพวกนี้นะครับแต่ตัวนี้เป็น Mu X ตัว Ultimate นะครับได้เป็นตัวที่แบบตัวท็อปได้เบาะตัวท็อปไปใช้งานนะคุ้มแน่นอนปรับไฟฟ้าด้วยนะครับตัวนี้ปรับแบบ เป็นแปดมุมมองนะผมปรับเอนปรับด้านหน้านะครับแล้วว่าปรับขึ้นนะต่างๆมีมาให้ครบนะถ้าใครนะครับผมคนขับตัวเล็กๆนะผมสามารถปรับระยะขึ้นได้นะครับให้ตัวเองนะสูงขึ้นมานิดหนึ่งได้เลยนะครับสะดวกสบายแน่นอนส่วนที่นั่งด้านหลังก็สวยงามนะครับตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังเช่นกันนะเก็บความเย็นเหมือนกันหมดนะครับผมนี่ที่นั่งหกกับเจ็ดด้านหลังก็สวยงามนะครับเบาะตัวนี้เบาะใหม่เลยพี่ดีไซน์เบาะใหม่สวยงามมากนะครับสำหรับตัวนี้ โอ้โหให้กำลังหาอยู่นะครับผมห้ามพลาดเลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเฉลี่ยนะฟรีดาวนะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย เท่านั้นเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดใครอยากผ่อนสูงๆนะครับผมผ่อนสบายๆนะครับแล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษ มาหาเพชรยนต์ได้เลยนะครับมาหาเซลล์น้องโอได้เลยเดี๋ยวผมจัดการนะ ดูแลเคสให้นะครับผมแต่ใครติดปัญหาอะไรสามารถโทรติดต่อสอบถามข้อมูลได้ปรึกษาได้ฟรีนะครับผมแต่ถ้าใครสนใจอยากได้คันนี้จริงๆโทรหาผมด่วนๆเลยนะครับเพราะว่าสเปคนี้สวยแบบนี้นะครับผมในบรรดารถมือสองและก็ทะเบียน แปดหกหนึ่งศูนย์ คันนี้มีแค่หนึ่งเดียวบนโลกเท่านั้นนะครับใครสนใจนะโทรติดต่อได้เลยอ่ะเดี๋ยวต่อไปพาดูหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ มาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบปกติขับเคลื่อนสองล้อปกตินะครับผมได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับสำหรับตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ Isuzu ดี ดี ไอ นะครับผมคล้ายๆกับตัว D-Max เลยนะครับผมแต่ตัวนี้นะครับแรงบิดต่างๆทำงานนะครับผมแล้วก็ปรับมาให้ใช้ในส่วนของรถครอบครัวนะครับ นะให้ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับของบรรดารถแต่ละแต่ละแนวนะ ตัวนี้นะครับโครงสร้างเครื่องต่างๆของดีนะครับผมแล้วก็โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะครับของเหลวต่างๆไม่มีรั่วไหลรั่วซึมต่างๆนะครับทำงานได้ดี นี่สวยงามนะครับผมท่อแอร์ต่างๆมีมาให้ครบนะครับมาพร้อมกับ ตัวแบตเตอรี่นะครับตัวนี้แบตเตอรี่นะครับทางเพชรยนต์เราจะดูแลเช็คค่าแบตให้นะครับผมตัวนี้ถ้าค่าแบตเสื่อมสภาพหมดนะผม warranty หรือว่าหมดอายุแล้วนะครับผมจะเปลี่ยนให้ทันทีเอาแบบไปใช้งานได้ต่ออีกประมาณ สองถึงสาม ปีได้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างนะครับว่าโครงสร้างรถมือสองเป็นอย่างไรกันบ้างคุณพี่ดูน็อตยึดแก้มนะครับน็อตยึดแก้มน็อตด้านในนะครับไม่มีการถอดแน่นอนน็อตฝากระโปรงตัวนี้รอยไขต่างๆไม่มีสปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับของเดิมครบนะครับคานด้านหน้าไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวแผ่นเพจอยู่ที่เดิมแต้มสี คิว ซี ตัวนี้นะครับยังอยู่ครบเลยนะครับ ตัวน็อตนะยึดไฟหน้าต่างๆก็ของเดิมเช่นกันนะครับส่วนคานหม้อน้ำตัวนี้นะครับของเดิมคานนะส่วนคานบนด้านในนะครับก็เช็คแล้วนะครับของเดิมโรงงานแน่นอนนะ นี่คานข้างหม้อน้ำต่างๆก็ของเดิมนะครับสวยงามโครงสร้างดีมากนะครับสำหรับตัวนี้ นี่สปอนเม็ดอาร์คด้านบนหัวน็อตฝากระโปรงต่างๆก็ของเดิมเช่นกันนะครับส่วนด้านบนตัวนี้นะครับ โครงสร้างฝากระโปรงนะซีลกาวด้านข้างนะครับของเดิม นะชนวนกันความร้อนก็มีติดมาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวน็อตก็ของเดิมทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ตัวแผ่นนะผมบำรุงการรักษานะครับผมก็ของเดิมเช่นกันรูระบายอากาศมีมาให้ครบนะสำหรับตัวนี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะ ย้ำอีกทีนะครับสำหรับตัวนี้เป็น Isuzu Mu X นะครับผม หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะครับผมรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้หนึ่งรุ่นออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณล้านสี่ปลายๆนะครับแต่วันนี้เพชรยนต์ขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคาร่วงจากป้ายแดงไปกว่า ห้าแสน กว่าบาทเลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มจริง ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย เท่านั้นเองนะครับ นะคำนวณค่างวดแล้วนะผ่อนมากสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดดอกเบี้ยพิเศษด้วย ใครเครดิตดีตอนนี้นะครับเคยผ่อนบ้านผ่อนรถบัตรเครดิตต่างๆ มอไซค์ต่างๆ leasing หรือว่าจะเป็นในส่วนของสินเชื่อบุคคลต่างๆ เกินปีไม่เคยล่าช้านะครับ หรือว่าใครมีบัตรเครดิตใช้งานตอนนี้เกินปี คุณพี่มาหาผมได้เลยนะเดี๋ยวผมพาจัดไฟแนนซ์นะครับและได้ดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะครับตอนนี้ออกได้ทุกอาชีพนะอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้เช่นกัน ไม่ต้องห่วงเลยนะครับมีไฟแนนซ์ไปหาแน่นอนถึงหน้าบ้านแน่นอนนะครับได้รถไปใช้งานแน่นอนมาหาผมนะ ไม่มีผิดหวังนะครับผมใครสนใจนะครับติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ศูนย์ นะครับติดต่อเซลล์โอเพนยนต์ได้เลยนะครับก่อนจากลากันวันนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ให้ผมด้วยนะครับโอทีเด็ดรถครอบครัวมือสองนะครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวจะนำรถยนต์สวยๆดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ